ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ Coach Champ และ Kru Siri Where are we now?
We are at Mama Steak Cafe
Mama Steak Cafe with
with David.
Just me.
Yeah, we really want to recommend this place,
Oh wow.
Yeah.
restaurant, because they have a really, really nice
Yeah.
<laughs>
steak and there is a little bit shame, but we eat like more than half of it already.
Oh my God. ใช่
Then we just have an idea to take this video and it's so good.
It's so good.
ไหนดูสิ
Okay, eat show.
มันยัง ไง
Eat show, eat show อ่ะ
Eat show.
Eat show, eat show.
Okay.
ยังไงยังไง
So I slice a piece and I use the sausage sauce,
Right.
Sausage นะ
secret sauce only in this restaurant ค่ะแล้วเรากินก่อน
เป็นไง
อืม
เป็นไง
Amazing มาก
<laughs> อร่อยไหม
It's crazy อ่ะ
อันนี้แบบ well done ใช่ไหมแบบ well done
ใช่อันนี้ well done.
โอเค ว้าว
I never have this big slice of beef in my life.
Yeah, actually นะ
Yeah.
this is
อืม
only place I think, yeah.
ใช่ Straight from Australia ใช่ไหมคะ
ใช่ เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย สายพันธุ์แองกัส
อืม
Can you tell me about the beef?
Wow.
ใช่
คือพูดง่ายๆคือเนื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อแองกัสนะครับสายพันธุ์แองกัสจากออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ขุนด้วยธัญพืช 150 วัน ปกติแล้วที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นตัวที่ขุนด้วยธัญพืช 120 วันแต่ว่าซัพพลายเออร์ของหมด
อืม
เขาก็เลยเอาตัวที่ขุน 150 วันมาให้ ตัวนี้คือตัว
อืม
120 วันเนี่ยมันอร่อย มันหอม มันนุ่มอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันอีกระดับหนึ่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรโมชั่นฮะ
อืม
ราคาของมันก็จะเท่ากับตัว 120 วัน เฉพาะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเท่านั้นครับ
โอ
แล้วก็ผมรู้ว่าทั้งแชมป์กับสิริก็ชอบกินสเต็กมากก็เลยชวนเขามากินกัน
้ <laughs>
ก่อนที่โปรโมชั่นจะหมด
โอ้
ซึ่งทำไมต้องเป็น 1 นิ้วครึ่งเป็นเพราะว่าเราอยากให้คนที่ชอบทานสเต็กนี่มีประสบการณ์ทานสเต็กอย่างแท้จริงครับ
อืม
โดยปกติแล้วตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยชิ้นอย่างเงี้ยชิ้นหนาขนาดเนี้ย
หนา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 ๆอย่างนี้
น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 500 กว่ากรัม
นี่อยากให้ดู
โอ้
นี่หนาอย่างนี้เลยนะหนาอย่างนี้เลยนะ
ฮะมันหนาใช่ครับ ปกติแล้วจะอยู่ที่หลายพันอยู่ แต่ที่ร้านเราเนี่ยเราอยากให้มันอยู่ในราคาที่มันเอื้อมถึงนะจับต้องได้ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องคิดเยอะคิดหนักว่าโหจะกินสเต็กชิ้นหนึ่งต้อง 2,000 3,000 เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ที่ของเรานี่คือไม่มีทางถึงขนาดนั้นครับ
ใช่
แล้วก็อร่อยมากด้วย เครื่องเคียงก็มีมาครบ
ใช่
มีเฟรนช์ฟรายมีแครอทมีมะเขือเทศ มีกระเทียม มีข้าวโพด มีเสาวรส มีหอม มีสเต็กซอส มีโอ้โห พร้อม
And the best thing of everything อ่ะ
Everything best thing of everything เลยนะเออ
<laughs> everything อ่ะ ก็คือพี่เดวิดน่ารักากค่ะที่สุด
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเรียบร้อยนะ
ใช
พี่เป็นค่นที่ดูแลพวกเราน่ารักม
take care นะครับ
ใช
าก
่
ผมกับ
พี่เป็นคนที่
ใช่แล้วก็แบบ
ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร
we really happy to come
ใช
สเต็กเนื้อ
here นะ
่
กับ
แล้วก็แบบว้าวมาเหอะ
ทิศทางอะไรที่โทร
let's just come here นะ
หา
ใช่
and
มันมีคนที่ผมให้เบอร์มา
มันดีมากจริงๆนะแล้วพี่เดวิดเขาเป็นคนทำเองนะ
เออพี่ ใช่แล้วน่ารัก
แล้วก็แบบว่าทุกวันเขาก็แบบว่า happy แล้วเขามีความสุขมากในการทำร้านนี้เนาะ
ขอบคุณมากครับพี่
แล้วที่สำคัญมันไม่ได้แค่ร้านดี
ค่ะ
ไม่เป็นไรผม
energy ดี แต่ว่า
เกียรติไม่เกียรติไปเลย
food มันดีด้วยนะ แล้วก็อาหารเขาไม่ได้มีแค่สเต็กนะเขามีหลายหลายอย่างมาก
โอ้ ก็คือ
หลายอย่างมาก
ก่อนเราทานสเต็กใช่ไหมเราทานอะไรมั่งอ่ะคาโบนาร่าพิซซ่าอร่อยมาก
ใช่ อร่อยมาก แล้วก็มี
แล้วก็
อะไรนะ
คาโบนาร่าสปาเกตตี้
คาโบนาร่า
with the egg อ่ะ
พาสต้าใช่ ใช่ egg แล้วก็ไข่กุ้ง
so good
โอ้โห โคตรอร่อย มานี่ Mama Steak Cafe นะฮะอย่าไปผิดร้าน Mama Steak Cafe เท่านั้น เท่านั้นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอร่อยยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
เย
เย้้ เย้